ครับ 74 RACESHOP นะครับ วันนี้ก็มา รีแมพ Suzuki Swift นะครับ ก็มีกรองเปลือยมีหัวฉีดไปด้วยครับเดี๋ยวจะสอบถามทางเจ้าของรถนะครับ ว่าทำหลังทำไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับครับ เป็นไงบ้างครับพี่ครับครับ
สวัสดีครับ รู้สึก ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเยอะมากเลยครับ
ครับ
คันเร่งเบาขึ้นนะครับไม่หน่วงอัตราเร่งแซงนี่ดีมากๆเลยครับ
ครับ ครับผมก็ได้อัตราเร่งที่มันดีขึ้นนะ
ใช่ใช่ครับ
ดีเมื่อก่อนมันก็ช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืดครับ พอเมื่อก่อนนี่ตอนยังไม่ได้ทำนี่คือรู้สึกรถอืดมาก
ครับ
นะครับ
หลังทำแล้วก็
พอหลัง โอ้โห
happy
happy เลยครับ
ครับครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ